แบกกูเวลา
ไม่บวก พี่ไม่บวก
โอเคฮะก็สวัสดีผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ ตอน live stream ครับลืมเปิดไมค์ครับ หรือไม่ลืมเปิดไมค์จริงๆเราเปิดไมโครโฟนครับนะในการ live stream ขออภัยด้วยนะครับลืมเปิดไมค์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพากย์ให้ฟังนะว่าเราปิดบิสกิตไปกี่เพชรนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ เราเริ่มกอก่อนนะ
เออ
อันนี้คือการเล่นอยู่ แล้วเริ่มสุ่ม
เออปั๊มตัวง่ายปะแต่ปั๊มหมดอื่นดิ
ตอนไหนวะดูนะ สุ่ม
พี่อามเข้าใหม่ login ยังเข้าใหม่ login ยังอ่ะ
อ่ะเราสุ่มตอนนี้ครับ
9 บาทนะเนี่ยได้ตัวเลย
เราไปดูกันว่าเราจะปิดเท่าไหร่นะฮะ
ไม่เอาเหี้ย เออหาเองดีกว่า
ไม่เอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมาทำทุนไม่ได้
ก็สุกห้ากล่องนะ
เรียกความไม่รู้เรื่อง
ห้ากล่องก่อนพี่อาม ต้องห้ากล่องก่อน ใช่ห้ากล่องแล้วไปดูว่ามันขึ้นไหมไอ้ตรง2,000อ่ะถ้า2,000ขึ้นแปลว่าเปิดได้หมดเลย ถ้ามันไม่ขึ้นแปลว่ามันต้องเปิดทีละนะ
ลืมเปิดไมค์ว่ะแย่ทุกคน ไม่มีใครเตือนเลยว่าพี่ลืมเปิดไมค์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
นะครับ
เฮ้ยแต่ถ้ามันได้ S เลยก็ได้ S เลยก็คุ้มนะพี่อาม
เราไปดูแล้วครับ
เปิดได้ตัวเลยไง
ได้ S เลย เออ เออ A หนึ่งแม่งออก
เฮ้ย
มันมีรวมด้วยมันมีรวมด้วยพี่อาม
เอาอ่ะ เออ
เออมีรวมได้ A บวก
นี่
เฮ้ย A บวก A บวกหนึ่งมา
ไอ้เหี้ย
A บวกหนึ่งมาเยอะเว้ย
ยากจริงว่ะเอาของมาแล้วว่ะ
เฮ้ยสองมาสามขาดสาม ขาดสาม
เอ็นไม่กูบอกแล้วไอ้เหี้ย เนี่ยวะ
เออเอ้ย A หนึ่งมาอยู่พี่อ้ามไม่ได้แบบเยอะไม่ได้แย่
ไปรวมไปรวมเพี่ยไปรวมไปรวม รวมรวมรวม
อ๋อโอเค
รวม
ไปเนี่ย
ไปรวมเลย
ก็สิบ ก็อีก 15 กล่องจากในนั้น
พี่มันฟิกมันฟิก
เฮ้ยพอพี่อ้ามแม่งเฮ้ยปิดเว้นแล้วไอ้เคียกล่องสุดท้ายเฮ้ยชิ้นสุดท้ายพอดีได้ตัวพอดีเลยอ้าว
พี่ไม่รวมอ่ะ
คุ้มคุ้มคุ้มแล้ว เอสได้ใบหนึ่งละ สองใบแล้ว ขาด A สาม A บวกสามอ่ะพี่อ้าม A บวกสามอย่าออกยาก A บวกสามออกยาก ใช่ใช่แรกเลยแรกเลย A บวกสามออกยากว่ะ
โอเคฮะ ก็มาถึงจังหวะนี้นะ เราก็เปิดไปแล้ว
แต่เอา A ไปบวกได้เอา A ไปรวมได้ได้อยู่มีโอกาสได้อยู่
ประมาณ 3,000 เพชรเนาะเราได้ A1 มา2ใบนะครับเราขาดตอนนี้เราขาด
เฮ้ยพี่อาร์มไม่จะปิดเป็นทำไมวะผ่านไปแล้ว3,000
A บวก3นะฮะ เราขาด A บวก3ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำกรรมรวมครับ
ไวยังวะ
ทำกรรมรวมเนาะ เดี๋ยวตอน
เดี๋ยวมันคำนวณไม่ถูก
เปิดของฟรีตอนนี้ไม่ได้อะไรเนาะเดี๋ยวเราจะกอแบบเร็วๆให้ดูเลยครับ
ได้แล้วได้อยู่แหละ
ไปฮะ
ผ่านไป20%แล้วตอนนี้ เอามี dark มี dark กับธรรมดาปะเออบิกิต ง่ายๆจะเปิดแม่ง
ขอโทษทุกคนด้วยนะที่เริ่มเปิดไมค์นะเราก็งงนะทำไมมันแปลกๆ
เออ
ไม่มี
199 บาท
รวม อ๋อก็มีที่ถูกปลูกตัวหนึ่งบิสกิต
ก็เอามารวมแม่งเลยพี่ยัง เอายัดเลยจะได้ต้อง
ตอนนี้
เออสองได้ยัง
ตอนนี้เขาจะเปิดช่องไอ้ของก็เปิดฟรีหมดเลย800
เปิด
มี
เท่าไหร่
ฟรีหมดเลย800ครับไว้ใหม่
เต็มแล้วสัก 10 คู่ไหม
สองคู่
เออสัก10 คู่ไหม ตะกี้ก็เบอร์แล้วเนี่ย
เอาวะนี่มันผ่านไป3,000อย่างรวดเร็ว
4,000 กว่าแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยไม่คูณสองเลยโคตรเหลี่ยมไอ้เหี้ย
นั่งมาคูณสองตอนเออหนึ่ง
ตอนท้ายเออ
ตอนเออสุดท้าย
ที่ถูกปลูกก็โหดไปนี่แหละเดี๋ยวรอตัวที่ถูกปลูกก็ได้ไม่รีบ
เออเนี่ยตลอด
เออ
เนี่ย อ๋อ แต่เพิ่งผ่านไป3 ใบเอง มันนี่เหรอเนี่ย เพิ่งผ่านไป3 ใบอ๋อ4 ใบ
ที่ถูกปลูกไอ้ skill นั้นจะกลายเป็น80เลย80เปอร์เลย65 60
เออก็บอกแล้วเป็นลูก GM
ไอ้เหี้ยกูเจมเอง ด่ากูประจังเลยเอาไม่ใช่ขอโทษครับ
เนี่ย GM จริงต้องเป็น9999เดี๋ยวเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่เนียนไงเออ แค่นี้เนียนได้วะเหี้ยเปิดมาเหี้ยหมดคุ้ม80นะ คนอื่นอาจจะเป็นก็ได้แต่กูไม่เห็นใครโพสต์
ของเนี่ยเป็นปะ ไม่ แบบลิงก์เล่นก็ยังปะ
เรื่องหนึ่งด้วย
ถึงจะเป็นแบบลิงก์นะก็ไม่เป็น
เรื่องหนึ่ง เท่ไง
ยังไม่ได้ไม่ตรงอยู่แล้วเอาใจมึงใหม่หน่อยเอ้ยสมัครใหม่อ่ะ
เฮ้ยมันต้องเป็นทุกคนเลยดิเหี้ย
เออว่ะโอโยว่ะเฮ้ยโอโยไม่โอโยเล่นในกล่อง
ต้องถามกูว่าเนี่ย เดี๋ยวสมัยใหม่อีกดีนึงก็ได้สัส
เฮ้ยจะพักจำกัดเวลาด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วแบบใหม่แม่งแบบใหม่ค่าพนันโคตรแพงอ่ะยิ่งไปเรื่อยๆแม่งยิ่งแพง
เราควรจะพักจำกัดเวลา
เฮ้ย ความหมดใหม่อ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้แบบจำกัดเวลาเฉพาะแบบเปิดเกมมาแบบ10 นาทีอะไร จะไปไหน
เข้าเกมคนแรกได้ปั๊บ
ไม่ใช่ แต่แบบมือใหม่ด้วยสมัครใหม่ด้วย อย่าไปยังต้อง เยี่ยมต้องมีสตินะอย่าไปกด20นะเรียบร้อยนะ เหี้ย กว่าอย่า ไปกด20อัพนะเรียบร้อย คือเป็นในเวนต์มันจะขึ้นใช่ไหม แต่ถ้าเป็นการ์ดมันไม่ได้
โอเคขออนุญาตเริ่มเอง เรื่องการ
เออ
อันนี้ไปนะแต่ อยากให้ทุกคนดูอะว่าเรารวมได้อะไรบ้างเว้ย
แล้วไม่รวมได้ไม่รวมได้ ไม่รวมได้
เดี๋ยวเรารู้กันดีกว่าเรารวมได้อะไรบ้างดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราลองกอไปถึงการรวม
เดี๋ยวมันจะเบื่อกันไป
อ่ะแถวนี้ครับ ดูครับว่าเรารวมได้อะไรบ้างนะเรารวมหา A บวก 3เรา ไม่เจอเลยครับ
A4 ป่ะ ไอ้คนไปอ่ะไอ้ที่คำนวณแล้วอ่ะ นี่แหละมาแล้วบอกเลย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยสักพัน
โอ้แผ่นใหญ่นะ
ไม่ทุกวันเอแปด
โอเคฮะเรามาสุ่มกันต่อนะครับ โอเค ก็ขออภัยอีกครั้งนะลืมเปิดไมโครโฟนจริงๆฮะก็เดี๋ยวเราจะมานั่งดูคลิปตัวเองแล้วเอาเสียงของตัวเองพากไปประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ
เออ
ก็ใครเข้ามาใหม่ฝากกด sub กดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับนะฮะ
ต้องขึ้นไอ้นี่พี่ยำรถสาม
ตอนนี้เราก็ไปแล้วเท่าไหร่วะ155น่าจะไป เมื่อกี้กด 3,000 ใช่ปะเรากดอีก
หมดแล้ว
2,000 ครับ กดอีก 2,000 ครับผม
เจ็ดแหม
A+3 กับ A1
อ่ะตอนนี้เราก็ 5,000 เพชรแล้วนะครับตอนนี้ 5,000 เพชรแล้วฮะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ รวมอีกรอบหนึ่งครับ
เรียบร้อยอ่ะ
รวมอีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูการ์ดของปีก่อนเนาะก่อนจะไปรวมนะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะฮะ
ถ้า A1 มาเติมได้ A+3 มาเติม
เอาแล้ว
นี่แค่ตัวธรรมดานะ นี่แค่ตัวบวกครับนี่แค่ธรรมดานะ
เอาแล้วพี่ยำ เออ พี่ยำบอกคุณไปทำแม่งอะไรอย่ายอมจอก <laughs> เห็นแวว8,000มาได้อ่ะ8,000 7
โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวพี่น่าจะทำการรวมมั้งใช่ไหม ใช่รวมครับ รวมเนาะเดี๋ยวเราจะกอไปถึงจังหวะที่กดรวมแล้วกันนะครับสัก
เฮีย
แป๊บนึงนะฮะ จังหวะไหนวะ ประมาณนี้ครับไปจังหวะที่เรากดรวมนะไปดูกันว่าเราได้อะไรเพิ่มครับ
วันว่างๆของคนการโดนปิดเซิร์ฟ
ไปเรื่อยใช่ไหม
ไปเรื่อยแล้วนะ อยู่กับใครได้อยู่หมดอะ
รวมก่อนนะพี่ยำเออ เดี๋ยวมือลั่น
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเอา20ไปใส่ให้หนึ่งเนี่ยคนนี้เลย เออ เหมือนละลายทองเล่นอ่ะ
เฮ้ยแต่บวกสามแม่งหายากจริงดูมาหมดเลย
ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่า A1 กับ A บวก3หายากนะครับนะ
ยังคงหนึ่งต่อ
แต่ถ้าได้ใบเดียวคือได้ใบเดียวปิดหมด A บวก A1 นะ
<laughs> เฮ้ยดีบักเหรอพี่อ้ำเดี๋ยว
เราได้ S มานะครับตอนนี้เราแบบดีใจใจจะขาดตะโกนรถแล่นแต่ไม่มีเสียงว่ะทุกคนนะครับไม่มีเสียงครับนะ
เน็ตครบแล้วเหรอไอ้ครบแล้วดิ นี่ไง เขาให้เลย เองเออ
อ่าฮะตอนนี้เรา
เอสหาง่าย
ขาด A บวกอีก หนึ่งใบนะครับ
นี่ไงเอาไปเอาอัญมณีอัญมณี
เราขาด A บวกหนึ่งใบที่จริง
ไอ้เชี่ยเหมือนพี่อาร์แม่งปิดอะถ้าแม่งได้เอบวกสามปุ๊บแม่งปิดเลยอะ
ไอดีบักเหรอพี่อ้ำ
เราแค่รวมก็จบแล้วนะเมื่อกี้เอ้ยแค่เติมก็89ก็จบแล้วนะปิด 5,000 เพชรได้ครับแต่เราไม่ฮะ
พี่อาร์บอกเพชรเยอะเลยเติมแม่งใบเดียวกูคุ้มแล้ว
ที่จริง
มันมีแค่
ไอแพ็คนั่นไง
เราขาด A บวก 3นะครับทุกคน
เอธรรมดาไง
ไอแพ็ค
เราขาด A บวก3ด้วยซึ่งเรารวมไม่ได้นะครับ เรารวมไม่ได้ A บวก3อ่ะ เราจะไปสุ่มต่อครับ
แบบเสริมอะเหมือนพวกแบบพวกแจ็คพอตอย่างเงี้ยแจ็คพอตมาการันตีกับบวกกับตัวเก็บของครบอะเออ
เนี่ยสุ่มต่อพันต่อไปแล้ว A บวก3 ก็มาครับทุกคน A บวก3ก็มาครับนะถ้า A บวก3 มาเราว่าเราขาด
เมา
A 1อีกแค่1
มา
เติม 89มึงเติม89มึงปิดเลยนั่นน่ะ
ใบครับ
จบแล้วใช่ไหม
น้องๆบอกน้องๆสองคนบอกว่าเติม89 ก็ปิดครับแต่เราจะสุ่มต่ออีก
เออแพ็คไอ้นั่นไง ไอแพ็ค1 ชั่วโมงอะ
สุ่มต่อให้มันครบๆครับ
ช่างแม่งได้พี่ยมบอก
เนี่ยฮะ A บวก3มาแล้วครับทุกคน
เออไอแพ็ค1 ชั่วโมงไง ราคาพิเศษอะ
มาบอกตอนกูได้แล้วพี่ยมบอกไอ้เหี้ย
มาการันตีหนึ่งใบอะมึงขาดใบเดียวไม่ใช่เหรอเออะ
เอาแล้วทำไมรับไม่ได้อะ
เออก็ครบแล้วปิดเลย
อ๋อการเอสอันนึง
จะเติมหรือเปล่าก็แล้วแต่มึงเนี่ย จะเสียเพชรเพิ่มหรือเปล่า มึงจะยอมเสีย
แล้วจากนั้นพี่เข้าไปเติมมา 89 บาทครับ
เอ้า เดี๋ยวมันก็ได้เอสไงอัญมณีมาเก็บที่หลังก็ได้มึง
พี่ก็ไปเติมมา89เนาะแล้วพี่ก็ปิดครับ พี่ก็ปิดบิสกิตมานะแล้วพี่ก็ไปอัพบิสกิตมานะครับ
เออทำลาย skill คู่ต่อสู้ได้อ่ะเออ
เนี่ยเนี่ย
เป็นการที่ดีครับมันแล้วก็ลองผิดลองถูกอยู่เยอะแยะเลยครับแต่มาถึงตาที่เล่นกับน้องๆในช่องอีกช่องหนึ่ง
ทำลายร่างจำ
ไปเลยหมวก80
ครับ
เปอร์
ที่เราเจอ
ทำลายร่างจำแรงของอาเธอร์
ไม่ให้ดูดหา
ไม่ใช่เดี๋ยวนะตานี่แหละครับเดี๋ยวกอไปก่อนนะเริ่มตอนไหนไม่รู้อะเดี๋ยวนะเราจะกอให้ดูเต็มๆไหนวะ
กูเก่งขนมแก้เครียดอยู่
อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ
เจอเกมตึงเขาแล้วกู
เกมตึงครับเดี๋ยวตึงไม่ตึงเกมตึงไม่ตึงก็ดูเอากันเอาละกันครับ ก็เดี๋ยวพี่จะรอปิดคลิปเนาะโอเค คือถ้าอยากดู live stream เต็มๆก็มาดู
ชาร์จต่อไปชาร์จต่อไป
ได้ที่ลิงก์ข้างล่างที่จะแปะให้นะครับแต่ไม่มีเสียงของพี่พูดนะฮะไม่มีเสียงครับผมโอเค
ดึงกูไม่ได้คนเดียวตอนนี้ เอาเลยดึงเต็มที่เอาเลย กูไม่ห้าม 80ไม่สร้างสวย
5
แต่มันได้ทอยต่อนะถ้ามันได้สร้าง
เจ๋งอะ
อุ้ยแพงอ่ะขนาดนั้นเหรอ
การได้มาสำเร็จ
ไม่รู้
12
เจ๊งเมืองแม่งก่อนอะไม่รู้อะ โอ้69 69M อะ
อย่าเอาเมืองฉันไป การได้มาสำเร็จ
โดยเฉพาะตัวกูแม่ง
Double 2
9ได้ไหม
9
ได้สวยอ่ะ
ขโมยสำเร็จ
มีดักปะวะไม่มีเฮ้ยขโมยมา กลับมานี่เอาตังก่อน
ชิโย9
พอ7ออก9พี่อ้ำ
ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
เฮ้ยไปเราเอาอีก
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยไปได้ ลงบ้าน3ได้ปะดูมันอะ แล้วทำลายเงาด้วยนี่เออใช่ดีเลย มันขับผ่านแล้วมันได้คูณเงาด้วย
9
ทำลายเงาก็ดีนะตัวเนี้ย
พิเศษ
แก้นาเดียได้
เสี่ยงดวง
เฮ้ยรีชาร์จออก ต้องดูดปะ
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ทำไมตอบไม่ได้วะ เดี๋ยว มาบ้านหนู การโซนหนูแล้ว
12
1แสน
การได้มาสำเร็จ
ของพี่ทำลายเงาได้นะ
Double 2 Double
ไม่รู้เลย
2
เรียกพี่อ้ำ ไปต่อ ได้พี่อ้ำ
9ขโมยสำเร็จ ชิโย
ขโมยมาเรื่อยๆกูบอกเลย
10
ถ้ารถออกพี่ทำลายเงาได้หลายเลย
รางวัล
กูไม่ออก อืม
อยู่ดีๆเกมก็ตึงเฉยเลยทุกคน
คือมันขับผ่านมันก็ทำลายเงาแล้วไง
นาเดียวันนาเดีย2ตัวกับนาเดียแลกลิงนาเดียของตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็
เฮ้ยวิ่ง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 
เราให้เล่นบิสกิตนะ
ได้กลับปะ
สำเร็จ
เฮ้ยได้สร้างด้วย
เรามาดูกันว่า
การได้มาสำเร็จ
ตาเนี้ยเราจะ
อีกสามไอ้นั่นอ่ะ
ไหวไหม
เลือกฟัง
อ๋อเออเคยดูดได้
แต่ตอนนี้มันจริงนะ มันมากๆเลยครับเกมตึงจัดๆครับผม
อ๋อสร้างโอเค
ก็อยากให้ดูว่าตึงแค่ไหนนะฮะโอเค
12ขโมยสำเร็จ
เรียกใครล่ะทีนี้ ถ้าเรียกกูกูแตกเอ้ยไม่เรียกวะไม่ติดไม่ติด สร้างเงา
10
ลอง10ถ้าไม่เรียกก็จบไง เรียก เรียกพี่อ้ำ ต้องรีชาร์จใหม่อ่ะ ไม่เรียกเอ้ยเรียกเรียกพี่อ้ำ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
แล้วแต่มันคูณเมืองแพงนะ
ใช้การ์ดป้องกัน
ผมตัดด้วย
ไม่นะ
โอ้
อืม
แล้วก็ นี่ก็เป็นตาที่2หรือตาที่3 ไม่ได้ในการ
ได้มาสำเร็จ
live stream นะก็เลยมันยังไม่ค่อยเป็นเนาะตอนแรกดู
36 36
ลูกขวาไม่เป็นครับว่ามันขึ้นตื่นตาม map ฮะ
36% ในลูกรัก
นะฮะขออภัยด้วยนะครับ
มีอยู่ เรียกใคร ไม่เรียกไม่เรียก
ขโมยสำเร็จ
เรียกกูดิ กลับเงาไหม โอเค อืม มาเดทเรียกกูรัวๆกูอยากโดนกลับเงารัวๆเหมือนกันนะ โดน ฟุบ
ตาฉันแล้ว
ไม่ออก สู้ๆ <laughs> ไปทำลายเงาทิ้งสวย
การได้มาสำเร็จ
ก็เคลียร์ไปทีละตัว บ้านมันแพงอยู่แล้วพี่อามเมื่อหมดเนี้ย หรือกันนอก
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เร็วๆเข้าเอเค
เฮียพี่อ้ำโคตรโหเลย
ขโมยสำเร็จ Double 2
พี่ยำไปได้แบบโคตรโหดอะเนี่ย
ยอด
ตะควย
หืม
ตะควย คือจะได้แบบโคตรโหดอ่ะ
ว่า
เนี่ย5B กับ 700M เนี่ย
ตาฉันแล้ว
เออ
โคตรเป็ดอะเนี่ยปัดคลิปลงเลย
3 อย่าเลือกฟังก์ชันพิเศษ เสี่ยงดวง
อืมไม่ใช่ออก
เออ
ยอด
ว่ะ เนี่ยพี่มันจะจบแล้วเออ
7
บ้านมึงอยู่นู่นนะพี่อ้ำ อืม
เออเออว่ะพยายามไม่ได้ละ
ชิโย
มันเด้งรัวๆเด็ดเรียบร้อย
ใช่
12
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
Double 2
อืมเขาสร้างจบแล้ว
ไม่จบแล้ว
ไอ้เหี้ย เวลาหมดเออ
อ๋อ
ได้เรื่อย
อ๋อจะเอาล้มเหรอ ให้จะเอาไอ้ล้มเหรอที่
4
ๆเอาสี่ห้าอ๋อบน
จบดีๆไม่จบ
ไม่มีเงา
ตาฉันแล้ว
ทำลายหมดเลยอ่ะ
ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
<laughs> เออขโมยได้แล้วว่ะเอาว่ะพี่อ้ำ
นอกจากพี่อ้ำแม่งจะเอาแบบเอาคันดี้ครบห้าอันอ่ะ
เอาว่ะ พี่อ้ำไปเอาแครี่ตัวนั้นเด็กเอาว่ะ ด้านบนอ่ะ
ข้างๆพี่อ้ำก็มีไว้อยู่ได้
เออ
Double 2
สวย ไปดูไป
คือตัวพี่อ้ำสามารถขโมยของสีทองได้เหรอ
ไม่เราทุกคนอ่ะ แค่เดินผ่าน
อ้าว
ต้องเดินผ่านไม่ให้ดูดหา
เห็นบอกว่าสีทองตัวธรรมดาไม่สามารถขโมยได้
เสี่ยงดวง
กูตอนแรกมันไม่ได้เว้ย แต่ตอนนี้แม่งไม่รู้เป็นไรแม่งได้ทุกตัวเลยกูก็ทำได้ ตังค์มันต้องครบอ่ะ
เอาเวลาอยู่ด้านบน
แค่อัพตัวไม่เต็มแหละเออบวก80กูอยู่มึงก็แพ้ไปแล้ว
ตาฉันแล้ว 9
กูเล่นทอยไปดูเลย <laughs> เฮ้ยสร้างแลนด์ออก
การได้มาสำเร็จ
จบวิตอรี่แม่งพี่อ้ำ ให้บิกแล้ว
เออ
3-0เอ้ยไม่ได้ไม่มีที่ละ ไม่พอ
ไม่จะดูอย่างง่ายอ่ะ มันมี5,000 ล้านอ่ะไอ้เหี้ย
Double 2
ดู5,000 ล้านอ่ะ
เปิดพิธีมอบรางวัล 9 ขโมยสำเร็จ
12ออก9เด้อ
คืออะ
ต้องไปปล้นอะต้องปล้นลูกอมมันอะแล้วก็สร้างแลนด์เอาลูกอมเอง
Double 6
แปลง
ตำราจอมโจรอะ
แปลง จักรพรรดิ
ตำราจอมโจรต้องมีคิดตันแน่ด้วยโปรตีนเยอะขึ้น
นี่คือ
5
กลับบ้านตัวเองไงเพราะกลับบ้านตัวเองแล้วแวะไปหาเขา
เออใช่ใช่ใช่
ใช่
ก็ลองดู
การได้มาสำเร็จ
เราต้อง เราต้องค้นพบ meta ใหม่เว้ยใช่ป่ะด้วย
แต่ไม่เหมาะอะ
เราต้องหา meta ใหม่ใช่ป่ะด้วย อืม
Double 12 การได้มาสำเร็จ
แล้วที่นั่งก็ใส่สมุดเชิญมาก็ได้
ตาฉันแล้ว
แทนดูด เพราะแบบพอดูดมันแบบ
12
ดูดบางทีมันมีป้องกันไง
การได้มาสำเร็จ
อ๋อ
เพราะเราได้กลับบ้านตัวเองอยู่แล้ว ก็เจอเขาเอา มันเปิดตังก็จริงแต่เรามันตัววิ่งผ่านจุดนั่นอยู่แล้ว
9 มาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
มาใครวะมาใครวะ
ดีดีดี อืม
รอที่ถูกปลูกมาดิ แม่งอมตะ
Double 6
ฮ่าฮ่า
ยอด
60เปอร์อะ
Double 4
อืม
ยอด 10
คุ้ม <laughs> คุ้มแล้ว
สุดยอด
อืม
5
มันจะจบไอ้นั่นละกันดีละ
สุดยอด เมืองการได้มาสำเร็จ
วิ่งหนีแม่งดิรอที่อะไรอะ วิ่งหนีแม่งดิวิ่งใส่แม่งด้วยบางทีอะวิ่งลัดแม่งเอาสองเม็ดเลย
ตาฉันแล้ว
อ้าวอ้าวอันนั้นมาพอดีไหลไปเลยสามขั้น แงนแงนแงนขโมย candy มา อ๋อนึกว่าไปตรงนั้น
ขโมยสำเร็จ
สวย
เฮ้ยเหลืออีกเม็ดสุดท้ายนะใน map อะ อยู่ข้างล่างไงข้างล่างตรงจุดสตาร์ทอะ
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เห็นปะ สีทองตรง map เออ
เออตรงนั้นอ่ะ
หน้าเม็ดสุดท้ายของ map แล้วที่เหลือต้องขโมย นี่ไง
นั่นไงย่ำด้านหลังอ่ะที่มันติดอยู่นั่นอ่ะ
นี่ตรง มาให้
ที่มันติดอยู่ตรงนั้นอ่ะ หน้ามันติดตรงนั้นอ่ะ <laughs> ไม่เห็นนี่เหรอ เรียกบอกกูรู้ไม่เป็นเออจบ <laughs> ดี
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
สร้างแลนด์คิดว่าสร้างแลนด์ออกปะ
ต้องขโมย
แล้วก็ไปหาอีกตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็ขโมยแม่งมาเลยชนะ
เออ
การได้มาสำเร็จ
ไหนล่ะเนี่ย จะขโมยเราได้ปะล่ะมาดิ เผื่อพี่อ้ำพลิกได้ด้วยอ้าวลงบ้าน
เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะพี่ยามจะพลิกเกมว่ะ
ตัวเริ่มตัวตึงไว้เฮีย
ไอ้เหี้ย พี่ยาม ได้คลิปแล้ว ไม่นี่ไงรอนี่ไง รอขโมยไง
เนี่ยพี่อ้ำถ้ามึง skill ติดอ่ะ
รอขโมยจบแล้วไง
12 ขั้นอ่ะ ต้องวิ่งผ่านตัวนั้นอ่ะ
เออว่ะ
ตาฉันแล้ว
10 12 10แล้วหมดเลย
เอาไว้พี่ยาม
ทำเราเงาไว้ก่อน แล้วกลับมาเรียนดูดมันหา
ฟังก์ชันพิเศษ
ป้องกัน มันสองตัวรวมกันไว้พี่อ้ำ10 12มึงชาร์จเนี่ยมีแปนอยู่นี่แปนหนึ่งครั้งอ่ะแปนเลยครั้งหนึ่ง แปนวิ่ง
การได้มาสำเร็จ
ไปสร้างอะไรหรอโดดเข้ามา ขโมยไหมเรียบร้อย
ขโมยสำเร็จ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เอาว่ะ
เกมพลิกนะครับทุกคน
นี่นะอ๋อเย้
แล้ว
ก็มีเกมที่ตึงอยู่นะ เพราะว่า ยากอยู่อะเกมเนี้ยนะครับ
อัดคลิปถ่ายตัดคลิปพี่ยามตัด
เนื่องจากเล่นไม่ค่อยเป็นเนาะก็เดี๋ยว
เออเฮียตัดคลิปลงเลยสัตว์
อันนี้ไง
ตั้งแต่นี้ก็น่าจะเล่นเป็นแล้วครับ
พลิกเกมเนี่ย
ผู้แบกในตำนาน
ก็ โอเคเขาหยุดไปแค่นี้นะครับ ก็สรุปให้ฟังนะครับ ก็ปิดไปอยู่ที่ 6,000 เพชรครับ 89 บาทครับ แล้วก็ประมาณ 14 ล้านทองครับ 14 ล้านทองเรารวมได้ S มาใบหนึ่งครับ แต่เราไม่ได้ A บวก3 A บวก3มาจากการสุ่มพันเพชรไทยครับ ก็สำหรับใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้ก็ช่วยกันกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกับ live stream รีวิวนะครับ รีวิวก็คือรีวิวประมาณว่า เล่นยังไงให้สนุกให้มันนะครับคืออาจจะเล่นไม่เก่งเท่าช่องอื่นนะครับเพราะว่าเรา ID นี้เราไม่มี รองเท้าโรลเลอร์ทาสีครับแล้วก็ไม่มี โดนกันวิกเลยครับไม่มีอะไรเลยครับที่เหลือเกี่ยวกันวิกนะเราเลยเล่นแบบเป็นกึ่งล้มนิดหน่อยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ